สวัสดีสมาชิกรถมือสอง Channel ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ ISUZU แมว เซเว่น Prismo นะครับ สามจุดศูนย์ ตัวเทอร์โบ หายากสุดๆ ปี สองพันเก้า นะครับ ราคาเปิดมาที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเบาๆ สบายๆ เจ็ดพันสามร้อย กว่าบาทเท่านั้นเองนะ ฟรีดาวน์ได้ด้วยนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทครับ ตัวนี้นะฮะหายากนะครับผม สีขาวสวยใสยอดนิยมนะครับ ตอนออกป้ายแดงราคาประมาณล้านห้าถึงล้านหกครับ วันนี้เหลือเพียง สามแสน กว่าบาทเท่านั้นเอง ใครสนใจรีบเลยนะครับ รถจอดอยู่กาญจนาภิเษกนะครับ เขาดูแลในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์เครดิตยากง่ายยังไงเดี๋ยวดูแลให้นะครับ ไม่มีปัญหาออกรถง่ายๆที่นี่ที่เดียวนะครับต่างจังหวัดก็ออกได้ครับ เซ็นสัญญาหน้าบ้านเลย ส่วนจัดส่งก็จัดส่งได้ครับ สไลด์ไปส่งหน้าบ้านเช่นเดียวกันครับ รถคันนี้สวยๆ ไมล์แท้ๆนะครับ เลขไมล์ก็ประมาณหนึ่งนะฮะ แต่ว่าเหมือนที่บอกครับ รถมันสวย รถมันราคาถูก ก็แบบนี้นะฮะ น่าใช้จริงๆ ใครสนใจนะครับ อย่ารอช้า มาทดลองขับได้นะครับ ใครอยู่ใกล้กาญจนาภิเษกก็มาได้ ส่วนต่างจังหวัดก็วิดีโอคอลได้เช่นเดียวกันนะครับ ออกรถง่ายๆ ที่นี่ที่เดียวนะครับ ใครสนใจนะครับ พร้อมนะครับ โทรมาเลย ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า ครับ